สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โค้ชทัศน์คนสวยนะ มาบอกวิธีในการที่ทำให้ทุกคนนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในสายตาซึ่งกันและกันนั่นเองนะ ผู้ชายที่มาฟังก็ใช้ได้ ผู้หญิงที่มาฟังก็ใช้ได้นะคะ แต่เสน่ห์ที่จะเอาไปใช้เอาไปใช้ให้ถูกคนนะจ๊ะที่รัก ไม่ใช่พอมาฟังแล้วเอาไปใช้กับสามีคนอื่น หรือว่าเมียคนอื่น อันนี้ไม่สนับสนุนนะจ๊ะอ่ะ ข้อแรกเลยการที่เราเองจะลุกขึ้นมาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ จะต้องเป็นคนที่ยิ้มง่าย เอาจริงๆ นะ วันนี้ friendly เข้าไว้ ยิ้มง่ายเข้าไว้ค่ะ นะ เจอใครเนี่ยไม่ต้องหน้าบูดหน้าบึ้งตลอดเวลา แต่เราต้องเป็นคนที่ยิ้มง่ายให้ได้กับทุกๆคนนะคะ ไม่มีแบ่งชนชั้นวรรณะค่ะ ต่อให้คนคนนั้นเขามองมาที่เราแล้วเขาหน้าบึ้ง เราก็ยิ้มให้เขาได้ค่ะ เขาจะยิ้มให้เราตอบกลับหรือจะมองยังไงเรื่องของเขาค่ะ แต่มันทำให้เรารู้ว่า อืม ฉันก็มีความสุขในการที่ฉันยิ้มให้เขา เขาไม่รับเรื่องของเขา โอเคไหม แล้วมันจะดีมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าการที่คุณยิ้มในแต่ละครั้งคุณรู้ว่า เฮ้ย มุมไหนอะที่คุณยิ้มแล้วทำให้คุณสวยอะ คุณต้องยิ้มประมาณไหนถูกไหม เพราะการยิ้มอะแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ยิ้มมุมปาก ยิ้มเห็นฟัน ยิ้มแบบแบบ นิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ เพราะนั้นเนี่ยไปหามุมตัวเองให้เจอนะ ต่อมาเลย การที่คุณเองจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ได้นะคะ แน่นอนอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะ คุณจะต้องเป็นคนที่มีสติตลอดเวลาค่ะ หยุดโวยวาย หยุดร้องไห้ หยุดโวกเวกได้แล้วนะคะ แล้วก็หยุดบ่นได้แล้ว โดยเฉพาะเวลาที่เกิดปัญหาอะไรขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ทำงาน คนที่บ้าน พ่อแม่ หรือใครก็แล้วแต่ ฝึกตัวเองให้เป็นคนที่มีเสน่ห์โดยการที่เฮ้ยมีสติเข้าไว้อะนะ เวลาที่เกิดปัญหาขึ้นมา อะไรที่แก้ได้ แก้เลย อะไรที่แก้ไม่ได้ ก็ปล่อยมันไปนะคะ ทีนี้เนี่ย เวลาที่เกิดปัญหาขึ้นมาหลายๆคนมักจะโทษคนโน้นคนนี้คนนั้น แต่คนที่มีเสน่ห์เขาจะไม่โทษใครค่ะ แต่เขาจะมีสติและ เขาจะหาวิธีในการแก้ปัญหามากกว่านะคะ ต่อมาเลยนะคะ การที่ คุณเองจะลุกขึ้นมาเป็นคนที่มีเสน่ห์ได้ แน่นอนค่ะ คนที่มีเสน่ห์ ก็ต้องเป็นคนที่ สามารถทำให้คนอื่นนะคะ มีความสุขได้ นะคะ มีวิธีในการทำให้คนอื่นยิ้มได้ มีวิธีในการที่ทำให้คนอื่นหัวเราะได้นะคะ มีวิธีในการที่ทำให้คนรอบข้างมีความสุขได้ และการที่คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ได้ แน่นอนคุณก็ต้องคิดบวกได้ เพราะคนที่คิดลบมันไม่สามารถทำให้คนอื่นนะคะ มีความสุขได้หรอก โอเคไหม นอกจากว่าไปเจอคนประเภทเดียวกันนะคะอ่ะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยต่อมาเลย คนที่มีเสน่ห์นะคะ และการที่คุณเองเอ่อจะเป็นคนที่พิเศษ ซึ่งมีสอนในคอร์ส Strong Woman and Then Love Yourself ก็คืออะไร ก็คือเป็นคอร์สผู้หญิงรักตัวเอง เราสอนแบบนี้ว่าต่อไปเนี้ยคุณต้องไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่ธรรมดา แต่คุณต้องบอกกับตัวเองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่พิเศษมากนะคะ ในความรู้สึกของคุณก็คือว่า คุณจะไม่ไปทำงานแค่เช้าชามเย็นชาม หรือแบบ ไปทำงานกลับบ้านหรือว่ามีแบบรายได้เข้ามาทางเดียว แต่คุณมีงานอดิเรกของคุณที่คุณทำด้วยนะคะ ซึ่งมันจะคูลมันจะเจ๋งมากเลย ถ้างานอดิเรกของคุณอันนั้นเนี่ยมันสามารถนะคะที่จะทำเงินให้คุณได้ด้วย อันเนี้ยมันจะทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะหรือว่าผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก จากสายตาของใครหลายๆคนว่าว้าว ครอบครัวของเขาก็ไม่มีปัญหาเนาะและเนี่ยคือเขาทำงานเหมือนกับว่าเออเออเขาดูแลงานของเขาคือมันดีอยู่แล้วอะแต่เขายังมีงานอดิเรกอย่างอื่นทำอะแล้วแม่งแบบเจ๋งมากคือมันเป็น passion ของเขาคือเขารักงานของเขาด้วยอะเนี่ยค่ะคนที่มีเสน่ห์เนี่ยเขาจะเป็นคนแบบนี้และต่อมานะคะ การที่เราจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ได้ แน่นอน เวลาที่เราพูดกับใคร เวลาที่เราคุยกับใครการ movement นะคะหรือว่า body language ของเรานะคะมันจะต้องเป็นไปตามนั้นด้วยนะคะเวลาที่เราคุยกับเขาอ๋อเหรอคะอ๋อโอเคโอเคได้ได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยโอเคไม่เป็นไร เนี่ยค่ะนะคะเพราะนั้นการแสดงออกนะถึงสีหน้าของเรา หน้าตาของเรานะคะมือไม้ของเรา การ movement ของเราตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เราลองไปดูซิเวลาที่เราพูด เวลาที่เราแบบ คุยกับหัวหน้า เวลาที่เราคุยกับแฟนของเรา หรือเวลาที่เราต้องการความโรแมนติกนะคะ เราจะมีการ movement มีการพูดยังไง มีการแสดงออกยังไงนะคะ เนี่ยคือการบ้านที่ทุกคนจะต้องไปคิดเพราะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ และอย่างต่อมาเลยก็คือว่า คุณต้องเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานกระตือรือร้นนะคะ ในทุกๆเรื่อง ไม่ใช่เป็นคนที่แบบเย็นชาเฉยชานะคะ จะทำอะไรก็แบบเออเดี๋ยวก่อน จะทำอะไรก็แบบเออเอาไว้ก่อน จะทำอะไรก็แบบว่าดูเอื่อยเฉื่อย จะทำอะไรก็ดูแบบมันไม่มี energy อ่ะเข้าใจป่ะ มันไม่ได้มีแรงกระตุ้น มันไม่ได้มีแรงบันดาลใจ มันไม่ได้มีแบบ คือคนมาอยู่รอบข้างเราอ่ะ เวลาที่เขาอยู่กับเรามีความรู้สึกว่า โอ๊ยทำไมอยู่กับคนนี้แล้วแบบชีวิตแบบแบบ ปกติแบบ ไม่ไม่ได้แบบโลดโผนหรือว่าไม่ได้มีแรงบันดาลใจอะไรเลย แต่เวลามาคุยหรือว่าเวลามาฟังกับอีกคนนึงทำไมมีความรู้สึกว่าแบบเขามีพลังอ่ะทำไมเขามี energy อ่ะทำไมเขาก็ตือรือร้นมันทำให้เรารู้สึกแบบเอ่อชีวิตเราเหมือนแบบว่าโอ้ยอยากอยากแบบคือเหมือนมีพลังอ่ะเนาะเหมือนมีไฟอ่ะเหมือนไฟลนก้นที่อยากให้เราลุกจะทำอะไรได้หลายๆอย่างหรือว่าตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นจงเป็นคนแบบนี้คือเป็นคนที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจ หรือว่ากระตือรือร้นให้กับตัวเองได้ และมันเจ๋งไปกว่านั้นนะคือเราสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครได้หลายๆคนนะจากไอเดียของเราจากการ create นะคะ ความรู้ความสามารถของเราแล้วก็ส่งต่อให้กับใครหลายๆคนโอเคไหมต่อมาเลยนะคะการที่คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ได้คุณก็ต้องรู้นะคะว่า อะ อยู่กับแฟนเราในสถานการณ์นี้ เราต้องจับมือเขาไหม เราต้องโอบไหล่เขาไหม เราต้องกอดคอเขาไหม เราต้องจับหัวเขาขยี้หัวไหม เราต้องจับมือไม้เขาไหม เนี่ยคือการมีเสน่ห์กับแฟนของเรานะ แต่ถ้าการมีเสน่ห์กับเพื่อนร่วมงานก็คือว่า มีน้ำใจไหมนะคะ แล้วก็ nice กับเขาไหมแบบเนี้ยค่ะ ช่วยเหลือเขาไหม อันเนี้ยนะคะ มันก็คือการที่เรามีเสน่ห์คือการที่ เอ่อเรารู้ว่าเวลาเนี้ยเราควรจะให้กำลังใจเขาด้วยการจับมือนะ เรารู้ว่าเวลาเนี้ยเราควรจะให้กำลังใจเขาด้วยการกอดนะ เรารู้ว่าเวลาเนี้ยนะคะ เราควรจะสัมผัสเขานะคะ ตรงไหนบ้างเพื่อให้เขารู้สึกว่าแบบเออรู้สึกดีนะคะ แล้วก็คุณเองก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ไปในตัวด้วยนะคะ เวลาที่คุณสัมผัสใคร และอีกคนหนึ่งรู้สึกดีนะ เขาก็จะมองกลับมาที่คุณว่าอืมคุณก็เป็นคนที่แบบใส่ใจเหมือนกันนะ คุณก็เป็นคนที่โรแมนติกนะ คุณก็เป็นคนที่ให้กำลังใจคนเป็นนะ เนี่ยเรื่องนี้มันสำคัญนะคะ แต่จะสัมผัสมากน้อยหรืออะไรยังไง มันแล้วแต่ว่าเราต้องการที่จะมีเสน่ห์กับใครนั่นเอง โอเคไหมนะ ต่อมาเลยก็คือว่าการที่เราจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ได้นะคะ แน่นอน เรื่องนี้สำคัญมาก เหมือนกับข้อแรกที่เราคุยกันก็คือว่า eye contact นะคะ สายตาของคุณน่ะ เวลาที่คุณเองต้องการที่จะเจ้าชู้กับแฟนนะ คุณต้องมองยังไง คุณต้องจิกประมาณไหนนะคะ เวลาที่คุณเองต้องการที่จะ flirt นะคะ ก็คือแบบเจ้าชู้กับแฟนของคุณนะคะ คุณจะต้องแบบเอ่อต้องทำสีหน้าแบบไหนหรออะไรเงี้ยนะอ่ะพูดเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบพูดไปด้วยยิ้มไปด้วยนะคะ นานๆเราถึงจะพูดเรื่องนี้สักทีหนึ่ง จิกได้จิกสำหรับแฟนเราค่ะ หวานได้หวานค่ะ เยิ้มได้เยิ้มเลยนะคะ เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องอายนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราค่อยๆสร้างความโรแมนติกให้กับแฟนเรานะคะ แล้วก็สร้างความมีเสน่ห์นะคะ แม้กระทั่งถ้าใครเป็นโสดเองนะ เวลาออกไปข้างนอก เวลาเดินไปข้างนอกค่ะ ถ้าถ้าเป็นบ่อยมาก เวลาที่ต้องการจะจีบใครนะ ก็คือแบบแอบแบบสายตานิดนึง แบบนี้นะ หรือว่าแบบ เนี่ยแบบเนี้ยค่ะนะเพราะนั้นเนี่ยถึงแม้เราใส่แมสก็จริง แต่เวลาเรายิ้มสายตาเราเขาจะรู้เลยว่าเออเราเชื้อเชิญเขานะ หรือแบบเราต้องการจะบอกเขาฉันโสด เข้าใจไหมคะถึงแม้เวลาที่เรามีแฟนแล้ว เราก็สามารถที่จะใช้สายตาของเรานะคะ ในการที่จะสื่ออะไรได้หลาย ๆ อย่าง ที่รัก เออนะหลาย ๆ คน ที่รัก อืมอืมที่รัก อืมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เลยนะอ่าตรงนี้ทำไม่ค่อยถนัดนะคะอ่ะเพราะนั้น ใช้สายตาอันทรงเสน่ห์ของทุกคนนะคะ ในการมองแฟนตัวเองแทบจะกลืนกินได้ไหมเออ เขาเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่มาก เขาเป็นผู้หญิงที่สวยมากในสายตา เขาเป็นผู้ชายที่เซ็กซี่มากในสายตาฉัน อะไรแบบเนี้ยนะ คือแบบว่าฉันอยากจะกลืนกินเขาไปในแบบทั้งตัวเลยอะไรเงี้ย เออไปหัดให้ตัวเองเป็นคนที่สายตาแบบเซ็กซี่นะคะอ่ะต่อมาเลยนะก็คือว่าคนที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ได้ แน่นอนความเป็นตัวเองของคุณต้องมีค่ะ ไม่มีผู้หญิงคนไหน ไม่มีผู้ชายคนไหนนะคะที่ มีเสน่ห์จากการที่เป็นคนอื่น ไม่มีผู้หญิงคนไหนนะคะเซ็กซี่มีเสน่ห์ได้จากการที่พยายามที่จะเป็นใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ตัวเธอ เพราะนั้นการที่คุณเองมีความเป็นตัวตัวเอง มีความเป็นตัวตน มันคือความเป็นธรรมชาตินะคะ เวลาที่เราแสดงออกถึงความเป็นตัวเองเนี่ยมันไม่ต้องเฟกไงพอมันไม่ต้องเฟกมันเป็นธรรมชาตินะคะใครหลายๆคนก็รับรู้ได้ถึงความเป็นตัวของคุณน่ะแต่แค่คุณต้องระวังว่าเฮ้ยการเป็นตัวของคุณบางอย่างเนี่ย ถ้ามันมากไปอ่ะมันก็จะกลับมาทำร้ายเรานะมันก็ต้องดูกาลเทศะด้วยนะคะแต่ถึงแม้จะอยู่ในกาลเทศะคือเราก็ต้องมีความเป็นตัวเองอ่ะเข้าใจปะแต่แค่ไม่ใช่มากเกินไปแล้วก็ดูสถานการณ์ด้วยเพราะในวันนี้ใครที่มีความรู้สึกว่าเอ่อทำไมฉันไม่เป็นความเป็นตัวเองเลยอะไรแบบนี้ก็หัดให้ตัวเองเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองได้แล้วนะคะถ้าอยากที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะและต่อมาเลยก็คือว่า คนที่มีเสน่ห์ ไม่ใช่คนที่นินทาชาวบ้านเขาค่ะ นะคะยิ่งเวลาที่คุณไปออกเดท หรือเวลาที่คุณอยู่กับแฟนคุณห้ามพูดถึงคนที่สามในทางลบเด็ดขาดมันหมายถึงทัศนคติของคุณเนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะคะเขาจะรู้ว่าคุณเป็นคนยังไงจากเวลาที่คุณนินทาคนอื่นเขาจากเวลาที่คุณพูดเสียเสียหายหายถึงคนอื่นเขาอะนะคะพูดถึงกับนินทาเหมือนกันนะนินทาที่ทำให้คนอื่นเสียหายนะพูดถึงคือเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะอ่ะเพราะนั้นแยกกันนะ นะมันไม่มีใครที่มีเสน่ห์จากการที่เรามานั่งฟังอุ้ยคนนี้แบบว่าคนอื่นดูมีเสน่ห์จังเลยไม่ใช่ โอเคไหม และก็แน่นอนค่ะถ้าหากวันนี้คุณอยากจะลุกขึ้นมาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะมากกว่าเดิมสามารถไปเรียนได้นะคะในคอร์สเสน่ห์รักปักใจทำยังไงให้แฟนรักแฟนหลงค่ะคอร์สเนี้ยมันจะทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ยังไม่พอนะแต่มันจะทำให้ในสายตาของแฟนคุณคือมีเสน่ห์ในสายตาของแฟนด้วยเพราะคอร์สเนี้ยมันจะเป็นคอร์สที่เหมือนการครองเรือนเหมือนการ สานความสัมพันธ์นะคะเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่เลิกกันและเหมาะสำหรับคนที่อยากจะให้ตัวเองเป็นคนที่มีเสน่ห์และเรียนรู้ว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดว่าเราจะมีแฟนนะเราจะต้องทำยังไงบ้างความสัมพันธ์ของเรามันถึงจะไปรอดและไปได้นานนะคะคอร์สเนี้ยจะเหมาะสำหรับคุณแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณมั่นใจว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะอยู่แล้วแต่คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตและอยากจะ move on หรือว่าอยากที่จะ strong ในทุกๆเรื่องอยากจะก้าวผ่านทุกปัญหาไปทุกๆเรื่องและอยากจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้น ไปเจอกันในคอร์ส Strong Woman and then Love Yourself ก็คือคอร์สผู้หญิงรักตัวเองนั่นเองนะคะหวังว่าทุกคนฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วจะเอาไปทำตามนะคะแล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะทำให้ผู้หญิงทุกคนหรือว่าผู้ชายทุกคนนะคะพัฒนาตัวเองให้ตัวเองเป็นคนที่มีเสน่ห์ในสายตาของคนรอบข้างนะคะมากขึ้นเพราะความสวยความหล่อนะคะมันมีความโรยราแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ดูแลตัวเองนะเราก็ดูแลตัวเองให้ได้มากที่สุดแต่สิ่งสำคัญคือเสน่ห์ที่มันจะอยู่กับเราตลอดทั้งชีวิตค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีสวัสดีค่ะ